รถไฟชึกชักชึกชักชึกชัก อันนี้รถไฟขนของนะเจ้าดูโอ้ยเขาเป็นคนในนั่นนะ น่ะ คนท่อนไม้ไอ้ท่อนเหล็กอะ เหมือนเสาไฟฟ้านะ อันนี้รถขนของนะคะ อันนี้ขนของรถไฟขนของจะไปลงทะเลเหนือก้านี่ ตอนนี้ถึงฮัมบวร์กฮาบวร์กแล้วเจ้า ก่อนจะเข้าฮัมบวร์กบานโฮฟนะ ก่อนที่รถไฟจะจอดฮัมบวร์กใหญ่นะคะ ก่อนจะเข้าสถานีฮัมบวร์กเฮาบานโฮฟจะต้องผ่านฮัมบวร์กฮาบวร์กก่อนนะเจ้า นะไปแล้วรถไฟขนของ รถไฟชึกชักชึกชักขึ้นเหนือเด้อ รถไฟนี่ขึ้นเหนือเจ้า ไปละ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 มาถึงละฮัมบวร์กฮาบวร์กเจ้าฮัมบวร์กฮาบวร์ก อีกป้ายหนึ่งก็จะเป็นฮัมบวร์กเฮาบานโฮฟฮัมบวร์กใหญ่เลยนะคะ ดู ว้าวว้าวสวยไหม ว้าว เยอะ